จังหวัดนราธิวาส แผนที่และอาณาเขตที่ตั้งของจังหวัดนราธิวาสในประเทศไทย นราธิวาสเป็นจังหวัดชายแดน ตั้งอยู่บนฝั่งทะเลด้านตะวันออกของแหลมมลายูชายแดนไทยมาเลเซีย ที่สถานีรถไฟสุไหงโกลก มีเนื้อที่ทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางกิโลเมตร อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร โดยทางรถยนต์ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร และทางรถไฟประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตร สภาพภูมิประเทศของจังหวัดประมาณสองในสามของพื้นที่ทั้งหมดเป็นป่าและภูเขา มีภูเขาหนาแน่นแถบทิศตะวันออกเฉียงใต้ จนเทือกเขาสันกาลาคีรี ซึ่งเป็นแนวกั้นพรมแดนไทยมาเลเซีย ลักษณะของพื้นที่มีความลาดเอียงจากทิศตะวันตกไปตะวันออก พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่บริเวณติดกับอ่าวไทย และบริเวณแม่น้ำสี่สาย คือ แม่น้ำสายบุรี แม่น้ำบางนารา แม่น้ำตากใบ และแม่น้ำโกลก มีพื้นที่จำนวนประมาณ สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ไร่ อาณาเขตในแผนที่ภาคใต้ ทิศเหนือติดกับจังหวัดปัตตานี ทิศใต้ติดกับประเทศมาเลเซีย ทิศตะวันออกติดกับอ่าวไทย ทิศตะวันตกติดกับจังหวัดยะลา ประวัติความเป็นมาของจังหวัดนราธิวาส จังหวัดนราธิวาสเดิมเป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมง ซึ่งตั้งอยู่ปากแม่น้ำบางนารา ติดชายทะเลอ่าวไทย ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช บ้านบางนาราถูกจัดให้อยู่ในเขตปกครองของเมืองสายบุรี ต่อมาถูกย้ายมาอยู่ในปกครองของเมืองระแงะ ซึ่งเป็นเมืองหนึ่งในมณฑลปัตตานี ต่อมาพระบรมราชโองการให้แยกสามหัวเมืองออกจากมณฑลเทศาภิบาล เรียกว่ามณฑลปัตตานี และได้พระราชดำเนินมายังบ้านบางนารา และทรงพระราชทานชื่อว่านราธิวาส มีความหมายว่าเมืองของดี จนกลายมาเป็นจังหวัดนราธิวาสนับตั้งแต่นั้นมา
ตราสัญลักษณ์ ดอกไม้ ต้นไม้ประจำจังหวัด
รูปเรือใบแล่นกลางใบ ตรงกลางใบมีรูปช้างเผือก ดอกบานบุรี ต้นตะเคียนชันตาแมว คำขวัญประจำจังหวัดนราธิวาส ทักษิณราชตำหนัก ชนรักศาสนา นราเพลินตา บาโจตรึงใจ แหล่งใหญ่แร่ทอง ตองกอมหอมหวาน สภาพเศรษฐกิจจังหวัดนราธิวาส เนื่องจากมีพื้นที่ชายแดนติดต่อกับประเทศมาเลเซีย ทำให้มีการลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวกับการเมือง การท่องเที่ยว โดยมีอำเภอสุไหงโกลกเป็นแหล่งสำคัญ นักท่องเที่ยวหลักเป็นชาวมาเลเซีย เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวปีละประมาณ สี่หมื่นคน จุดขายสำคัญ คือ สถานบันเทิง โรงแรม และอาหารราคาไม่สูงนัก โดยมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเป็นจุดเสริม ขณะเดียวกันการค้าขายชายแดนมีบทบาทสำคัญเช่นกัน โดยมีมูลค่าสินค้าส่งออกและนำเข้าปีกว่า สามพัน ล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นการนำเข้าไม้แปรรูปจากประเทศมาเลเซียเป็นสำคัญ สภาพสังคมจังหวัดนราธิวาส ในจังหวัดนราธิวาสมีคนแบ่งออกได้ตามภาษาและศาสนาเป็นสามรูปแบบคือ หนึ่ง สังคมชุมชนที่พูดภาษามลายูถิ่นและนับถือศาสนาอิสลาม สอง สังคมชุมชนที่พูดภาษาไทยและนับถือศาสนาพุทธ สาม สังคมชุมชนที่พูดภาษาจีนและนับถือศาสนาอื่น เช่น พุทธ คริสต์ การแต่งกายของคนในจังหวัดนราธิวาส ชาวนราธิวาสปัจจุบันแต่งกายกันตามลัทธิศาสนาที่ตนนับถือ ผู้ที่ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามก็แต่งกายแบบที่นิยมของชาวมุสลิมโดยทั่วไป ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธก็แต่งกายตามแบบของชาวไทยที่นิยมโดยทั่วไป บุคคลสำคัญของจังหวัดนราธิวาส โกเฮง ยาวอฮาซัน ประวัติส่วนตัว โกเฮง ยาวอฮาซัน เกิดเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด เป็นบุตรของนายกูเซ็งและนางเมเนาะ และเป็นน้องชายของนายชัยระ ยาวอฮาซัน สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีศิลปศาสตรบัณฑิตสาขารัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เขาสมรสกับรัตติกร ยาวอฮาซัน และมีบุตรธิดาสองคน ผลงาน เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาส สามสมัย สอง แชน วรงค์ สะไภศิลป์ ประวัติส่วนตัว แชน วรงค์ สะไภศิลป์ มีชื่อเดิมคือ แชน แซ่หว่อง เป็นชาวจังหวัดนราธิวาสโดยกำเนิด มีมารดาชื่อ ยุพา แซ่หว่อง ซึ่งแชนมาจากครอบครัวที่มีฐานะยากจน โดยประกอบอาชีพรับจ้างทำนาและกรีดยาง เขาได้เข้าศึกษาระดับประถมที่โรงเรียนบ้านไร่พญา อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส รวมทั้งรวมทั้งเคยทำงานเป็นลูกจ้างศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาส ผลงาน เป็นตำรวจนักกู้ระเบิดที่มีชื่อเสียง ผู้ให้สัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆและออกรายการโทรทัศน์หลายครั้ง รวมถึงเป็นหัวหน้าหน่วยทำลายล้างวัตถุระเบิด ซึ่งเป็นที่รู้จักในหน่วยเหยี่ยวดง หกสิบ โดยได้รับรางวัลคนที่ดีคนดีของแผ่นดินใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และในภายหลังเขาได้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่โดยระเบิดแสวงเครื่อง สถานที่เที่ยวห้ามพลาดในจังหวัดนราธิวาส หนึ่ง ทะเลหมอกสุคิริน สอง หมู่บ้านจุฬาภรณ์ สาม ตลาดตาบา สี่ น้ำตกสุคิริน ห้า วัดโกลกเทพวิมล หก อุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาว เจ็ด ศูนย์ฝึกการพัฒนาพิกุลทอง แปด น้ำตกปาโจ เก้า พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นขุนละหาร สิบ มัสยิดสามร้อยปี จบการนำเสนอ ขอบคุณครับ